สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง หนทางการพ้นทุกข์ เนื้อธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล พวกเราชาวพุทธย่อมทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนทางแห่งการพ้นทุกข์นั้นคือสิ่งที่เรียกว่าทางสายกลางหรืออริยมรรคมีองค์แปด หน้าที่ของชาวพุทธก็คือการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง จนถึงจุดหมายปลายทางการดำเนินชีวิตบนทางสายกลางนี้ไม่มีใครทำให้เราได้ แม้จะมีอยู่แล้วแต่เราต้องเดินเองการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ไม่ต่างกับการเดินบนถนนเส้นใหญ่ที่ยาวไกล ซึ่งต้องอาศัยความเพียรพยายามและความชัดเจนในจุดหมายปลายทางนั้น ทุกท่านย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า ในการเดินนั้นเราต้องอาศัยขาทั้งสองข้าง แต่เท่านั้นไม่พอเราต้องรู้จักทรงตัวให้สมดุลบนขาทั้งสองข้างนั้นด้วย จึงจะสามารถเดินได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ถ้าเรามีขาเพียงข้างเดียวก็คงเดินได้ยาก แต่แม้มีขาทั้งสองข้างแล้วก็ยังต้องเลี้ยงตัวให้พอดี จะเดินช้าหรือว่าเดินเร็วก็แล้วแต่ การทรงตัวให้สมดุลบนขาทั้งสองข้างเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินบนเส้นทางที่ยาวไกล ฉันใดก็ฉันนั้น ในการดำเนินชีวิตบนทางสายกลางความสมดุลเป็นสิ่งจำเป็นมากนั่นก็คือสมดุลระหว่างสิ่งสองสิ่ง ที่ล้วนมีค่ามีความสำคัญเช่นความสมดุลระหว่างปริยัติกับปฏิบัติ ถ้าเรามีความรู้ในทางปริยัติแต่ไม่มีความรู้ในการปฏิบัติ ก็ยากที่จะดำเนินชีวิตบนทางสายกลางได้อย่างยั่งยืนจนถึงเป้าหมายได้ ในทำนองเดียวกันถ้าเราเอาแต่ปฏิบัติแต่ไม่มีความรู้ด้านปริยัติเลยก็ไม่ต่างกับการเดินด้วยขาข้างเดียวย่อมยากจะถึงเป้าหมายได้เพราะต้องเดินกระโผลกกระเพลก นักปฏิบัติจึงต้องมีความรู้ด้านปริยัติด้วย เช่นรู้ว่าอริยสัจสี่คืออะไรจะต้องปฏิบัติหรือเกี่ยวข้องกับอริยสัจสี่แต่ละข้ออย่างไรเป็นต้น แต่ถึงแม้จะมีความรู้ด้านปริยัติเป็นพื้นฐานแล้วก็ใช่ว่าจะพอแค่นั้นยังมีสิ่งอื่นที่ต้องคำนึงเพื่อจัดให้มีความสมดุล อย่างเช่นในการปฏิบัติธรรมะเราก็ต้องมีสมดุลระหว่างสมถะกับวิปัสสนา คือถ้าจะเจริญวิปัสสนาก็ต้องมีสมถะเป็นพื้น เพื่อให้จิตมีสมาธิสำหรับพิจารณาให้เกิดปัญญา ถ้าหากเจริญวิปัสสนาโดยทิ้งสมถะก็ยากที่จะสำเร็จ แต่ถ้าเอาแต่เจริญสมถะโดยไม่สนใจวิปัสสนาก็ไม่เกิดปัญญาจนเข้าถึงสัจธรรมได้ เราต้องมีสมถะและวิปัสสนาอย่างได้สมดุลกัน การปฏิบัติธรรมะจึงจะได้ผลนำไปสู่หนทางพ้นทุกข์ได้ ถ้าเราสังเกตดูพระพุทธองค์ทรงเน้นในเรื่องของความดีหรือความสมดุลมาก อันนี้เป็นคนละส่วนกับเรื่องของทางสายกลาง ทางสายกลางนั้นเราต้องดำเนินอยู่แล้ว แต่จะดำเนินอย่างไรให้ถึงเป้าหมาย ก็ต้องอาศัยความสมดุลระหว่างปริยัติกับปฏิบัติ สมดุลระหว่างสมาธิกับวิปัสสนาทั้งสองนั้น หลักธรรมข้อหนึ่งที่ชาวพุทธคุ้นเคยก็คือ อินทรีย์ห้าหรือธรรมะห้าประการที่เป็นใหญ่ในการทำกิจต่างๆ ถ้าเราพิจารณาดูก็จะพบว่าในห้าประการนี้ มีธรรมะอยู่สองคู่ ซึ่งต้องมีความสมดุลหรือพอดีจึงจะเกิดผลที่มุ่งหมาย สองคู่นั้นได้แก่ ศรัทธากับปัญญา และวิริยะกับสมาธิ ถ้ามีแต่ศรัทธาแต่ไม่มีปัญญา ก็อาจทำให้เรานั้นงมงายได้ เหมือนกับรถที่แล่นเร็วแต่ไม่มีพวงมาลัย ก็อาจจะวิ่งลงคูได้ เราพบคนประเภทนี้เยอะ คือมีศรัทธาแต่ขาดปัญญา ก็อาจทำให้ดำเนินชีวิตอย่างผิดทิศผิดทาง เพราะหลงเชื่อคนที่สอนผิดๆไม่รู้จริง ส่วนคนที่มีปัญญาแต่ขาดศรัทธา ก็อาจจะเป็นคนที่อวดดีไม่ฟังใคร หรือได้แต่คิดและก็ตั้งคำถาม มัวแต่สงสัย แต่ไม่ยอมลงมือปฏิบัติเสียที เพราะไม่เชื่อใครเลยสักคน แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า ที่จริงการรู้จักตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดี ถ้าใช้ความคิดอย่างมีเหตุผล แต่เหตุผลนั้นไม่สามารถให้คำตอบได้ในทุกเรื่อง จนกว่าจะลงมือปฏิบัติและเห็นผลด้วยตัวของตนเอง แต่คนเราจะลงมือปฏิบัติได้ แม้จะยังเห็นผลไม่ชัด ก็ต่อเมื่อมีศรัทธาในคำสอนของครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ คือเชื่อว่าท่านสอนไม่ผิดทาง ก็ทำให้กล้าลงมือปฏิบัติ แต่ถ้าขาดศรัทธาแล้ว แม้จะมีปัญญาชนิดที่ทำให้เห็นชัดว่าการปฏิบัติธรรมะอย่างเช่น การเจริญสตินั้นมีประโยชน์เป็นเรื่องดี แต่พอปฏิบัติไปได้สักพัก มีปัญหาขึ้นมาเกิดความท้อแท้ ก็เลิกปฏิบัติไปเลย หรือไม่ก็ทำแบบเฉื่อย เหมือนรถยนต์ที่เครื่องไม่ค่อยมีกำลัง หรือไม่ค่อยมีน้ำมัน จึงไปได้ไม่ไกล ในทางตรงกันข้ามถ้าเขามีศรัทธาในครูบาอาจารย์แล้ว เวลาท่านกระตุ้นหรือแนะนำ เขาก็จะเกิดกำลังใจ ที่จะเพียรพยายามต่อไป ไม่ละทิ้งกลางคัน แม้จะมองไม่เห็นผล แต่ก็มั่นใจว่าท่านสอนไม่ผิดแน่จึงไม่เลิกปฏิบัติ ธรรมะอีกคู่หนึ่งก็คือวิริยะกับสมาธิ วิริยะคือความขยันหมั่นเพียรเป็นของดีใครๆก็รู้ แต่ถ้าขยันมากไปใจก็ฟุ้งซ่านได้ มีหลายคน คนที่ขยันขันแข็งมากแต่ว่านอนไม่หลับกลางคืนก็ยังคิดในเรื่องของงานการอยู่ อยู่นิ่งๆไม่เป็น ถ้าไม่มีอะไรทำจะกระสับกระส่าย ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีสมาธิเข้ามากำกับเพื่อไม่ให้ขยันแบบเลยเถิดจนบั่นทอนตัวเอง คนขยันจำนวนไม่น้อยบั่นทอนจิตใจตัวเองเพราะขาดสมาธิ ฉะนั้น จึงต้องมีสมาธิเข้ามากำกับวิริยะจะได้รู้จักนิ่งสงบเยือกเย็น แต่ถ้ามีสมาธิไม่มีวิริยะเลยก็กลายเป็นพวกที่เฉื่อย มีคนจำนวนไม่น้อยที่พอเข้าวัดแล้วปฏิบัติธรรมะจิตสงบแล้วก็เลยนิ่งเฉยไม่เอาธุระ ไม่อยากจะทำอะไร ทำให้คนจำนวนไม่น้อยตั้งคำถามว่าปฏิบัติธรรมะแล้วทำไมเป็นคนเฉื่อยขาดความกระตือรือร้นไม่ใส่ใจกับการงานไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลย อันนี้ไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีของชาวพุทธชาวพุทธที่ดีต้องมีทั้งความขยันหมั่นเพียรกระฉับกระเฉง แต่ว่าในใจนั้นนิ่งสงบเหมือนรถไฟญี่ปุ่นที่แล่นเร็วมากมองจากข้างนอกแต่ข้างในรถนั้นสงบเงียบ คนที่มีทั้งวิริยะและสมาธิอย่างสมดุล จะมีลักษณะแบบนั้นกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วแต่ใจไม่รนสงบนิ่งทั้งศรัทธากับปัญญาล้วนเป็นของดีแต่ก็ต้องมีอย่างพอดีหรือสมดุลกัน เช่นเดียวกันกับวิริยะกับสมาธิ จะเลือกอันใดอันหนึ่งและทิ้งอีกอันไม่ได้ ต้องมีทั้งสองอย่างแบบพอดีพอดี จะทำเช่นนั้นได้ก็ต้องมีธรรมะประการที่ห้าคือสติ สติเป็นตัวเชื่อมระหว่างศรัทธากับปัญญา และระหว่างวิริยะกับสมาธิ ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างองค์ธรรมที่ดูเหมือนมีคุณสมบัติตรงข้ามกัน แต่ที่จริงเสริมกันมาก อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าความสมดุลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรมะสำหรับการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ชีวิตจะเจริญมั่นคงได้ เราต้องใส่ใจกับความสมดุลระหว่างองค์ธรรมเช่น ระหว่างศรัทธากับปัญญา วิริยะกับสมาธิเป็นต้น เรื่องความสมดุลยังสามารถพูดได้อีกมากมาย แต่ที่อยากจะพูดในที่นี้ก็คือ ทำไมในการดำเนินชีวิตเราจึงต้องให้ความสำคัญและใส่ใจกับความสมดุล คำตอบก็เพราะว่าเรามีแนวโน้มที่จะเอียงไปในทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่เอียงไปสู่ทางสุดโต่งที่ไม่ดีเท่านั้น เช่นเอียงไปทางการหมกมุ่นในกามหรือการทรมานตนเท่านั้น แต่ถ้าคนเรายังมีแนวโน้มที่จะเอียงหรือหนักไปในทางธรรมะข้างใดข้างหนึ่ง จนขาดความสมดุลแล้วอย่างเช่นเอียงไปทางศรัทธาหรือเอียงไปทางปัญญาก็จะทำให้การดำเนินชีวิตไม่สามารถก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางที่พึงประสงค์ได้ เหมือนกับการเดินทางไกลด้วยขาเพียงข้างเดียวนั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ